สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ก่อนอื่นนะใครปิดพระนะคะ ขออนุญาตนะคะจัดส่งเป็นวันอังคารนะคะ เพราะว่าหนูออกมานอกสถานที่นะคะ ก็เดินทางต่างจังหวัดนะคะ กลับไปจะรีบเคลียร์พระให้นะคะ ใครสนใจรายการไหนก็ add ไลน์นะใครมีไลน์อยู่แล้วก็แคปรูปนะเพื่อนๆนะคะ ทักมาพูดคุยกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นสิงห์นะคะ สิงห์งาแกะนะคะ หลวงพ่อเดิมนะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่สิงห์ตัวนี้นะคะ เอา 2,500 นะคะ สิงห์นะ อยู่ในกรอบนะคะนี่ เป็นงาแกะนะคะ เนื้อสวยนะฉ่ำวาว นี่หนูให้ดูใกล้ๆนะคะ วันนี้ถ้าแสงไม่พอเนี่ยต้องขอประทานอภัยนะคะ เพราะว่าไฟนะ จำกัดนะคะจำกัดนะ ที่หนูมานี่คือพื้นที่นี้ไม่มีไฟฟ้านะคะพี่นะเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นแร่บางไผ่นะคะ อยู่ในกรอบเงินนะคะ รายการนี้หนูเอา 4,000 นะคะสำหรับแร่บางไผ่นะ สวยๆนะคะ เลี่ยมกรอบยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ พร้อมขึ้นคอนะคะ แบบนี้นะ มา เรามาต่อกันที่รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็น พระนะคะ เจริญพรบนนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ พระเป็นเนื้อเงินนะคะ เจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะนี่ เอา 5,000 นะคะพี่นะ เจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะ พระเป็นเนื้อเงินนะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินตัวหนังสือนะ เราจะเห็นว่าเป็นแท่งคมนะคะ สวยงามชัดเจนมากนะคะ นี่ ขายถูกนะองค์นี้นะคะ จัดโปรให้นะคะ เจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะ เอา 5,000 บาทนะคะ กรอบสวยมากนะคะ ลายนะ สวยงามด้วยตัวหนังสือนะ เป็นแท่งคมนะคะ มีโค้ดนะคะพี่นะ29นะคะ เลขสวยด้วยนะคะสำหรับโค้ดนะคะ นี่เจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะ เอา 5,000 นะคะ หลวงปู่สุขนะคะ นี่เป็นเนื้อเงินนะคะ เอา 5,500 นะคะ 5,500 นะ หลวงปู่สุขนะคะ คือเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะ หนูบอกไปแล้วนะพี่นะ ไม่เป็นไรก็ถือว่าจัดโปรให้ลูกค้านะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ พระแต่ละที่แต่ละองค์ได้มาก็อย่างที่บอกนะคะ แต่ละบ้านแต่ละเจ้าของนะ ปล่อยราคาไม่เท่ากันนะ อันนี้หนูเอา 5,500 นะคะ นี่ กรอบเงินสวยๆนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นพระนะคะ เนื้อเงินนะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ นี่เนื้อเงินนะคะ สวยเชียว เอา 6,000 นะคะ พระเหรียญเจ้าสัวนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ เลี่ยมกรอบเงินยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะ ก็จะเป็นนะเหรียญนะทองแดงนะคะ เจ้าสัวนะเลี่ยมกรอบเงินนะคะเหรียญนี้หนูเอา 4,000 นะคะพี่นะเลี่ยมกรอบยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะออกวัดหนองโพนะเอา 2,500 นะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะเหรียญสวยๆนะพี่นะนี่คมชัดลึกนะคะเอา 2,500 บาทนะคะ นี่ ถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวขอโทษนะคะหลวงปู่ทวดนะคะโอ้โหผิวเนี่ยโดนไฟจริงๆเหรียญเป็นเนื้อเงินนะคะพี่นะหลวงปู่ทวดนะเอา 4,000 นะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะนี่ด้านหน้านะคะเจาะมาก็จะเป็นคาปิ้นนะแล้วก็ขอบตั้งนะคะขอบก็จะเป็นนี่เส้นขอบนะคะสวยงามชัดเจนน้องยุ้ยเอา 4,000 บาทนะคะ เหรียญคมชัดลึกสวยๆแบบนี้นะคะรายการถัดมานะคะก็จะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะมี2องค์นะคะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานองค์นี้นะคะเอา 4,800 นะคะพี่นะ 4,800 นะคะเลี่ยมกรอบยกซุ้มนะได้ถึง2องค์นะคะนี่ มี3ห่วงนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นมีดนะนี่ตรงนี้แหนนะคะปอกนะเป็นเงินนะคะเป็นเงินนะ ด้ามนะคะนี่มีดหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้เอา 5,000 นะคะพี่นะมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ อย่างที่เราทราบนะในสมัยโบราณนะคะก็ คนนะคะโบราณนะคะก็จะออกเดินป่านะเขาก็จะใช้มีดติดตัวไปด้วยนะคะแก้คุณไสยนะแล้วมีดใหญ่ก็พกอีกต่างหากนะพี่นะเพราะว่าอันนั้นคือถ้าป้องกันสัตว์หรือว่าคนมาทำร้ายนะคะเขาก็ใช้มีดใหญ่นะแต่อันนี้นะพวกป้องกันสิ่งลี้ลับนะคุณไสยต่างๆนะคะพี่นะแหนเป็นเงินนะคะปอกเป็นเงินนะเอา 5,000 นะคะสำหรับรายการนี้นะรายการถัดมานะคะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะเนื้อเงินนะนี่หนูเอา 5,500 นะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะยกซุ้มแล้วเรียบร้อยนะคะหลวงปู่โต๊ะนะนี่ ต้องทำเวลานิดนึงนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะไฟฟ้าไม่มีนะคะหนูขออนุญาตไปไวนะพี่นะเดี๋ยวกลัว ไฟจะหมดนะคะไฟจะหมดนะเนื่องจากว่าชาร์จเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ หนูมี power bank มานะคะก็ต้อง save แบตนะอยู่อีกหลายวันนะคะนี่ เอา 5,500 นะคะถัดมานะคะเป็นปรกหลวงปู่สุขนะคะ นี่เลี่ยมกรอบยกซุ้มให้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่เอา 5,000 นะคะปกหลวงปู่สุขนะ เงินทองนาคนะคะได้ถึง3รายการนะคะพี่ๆค่ะ เตรียมกรอบเงินให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ เตรียมกรอบเงินยกซุ้มนะสวยนะคะได้ถึง3รายการเลยอย่างที่น้องยุ้ยบอกนะ วันนี้ไปกันไว้นิดนึงนะคะพี่นะคลิปก็พระนะคะ มีทุกวันนะพี่นะลงทุกวันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวหนูขอดูก่อนนะคะว่าจะได้ลงไหมหลวงพ่อพรหมนะคะนี่เหรียญนะคะหลวงพ่อพรหมนะเนื้ออัปปาก้านะคะเอา 2,000 นะคะเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่หลวงพ่อพรหมมาช่องแคนะคะเป็นครั้งที่1นะคะออกปี07นะคะนี่หน้าพระคมสวยนะคะ คลิปอาจจะสั้นๆนะคะเพราะว่าหนูก็ด้วย save แบตด้วยนะคะแล้วก็พระที่เอามานะคะก็ยังมีอีกหลายรายการนะติดขึ้นรถมาด้วยนะคะพี่นะ วันถัดไปนะคะหนูจะมีรายการพวกพระเลี่ยมทองแล้วก็เนื้อทองคำมาด้วยนะฝากติดตามด้วยนะคะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะเอา 2,000 นะหลวงปู่เอี่ยมนะคะ นี่พระสวยๆนะคะนี่ มีตะกรุดแล้วก็ผ้าให้ด้วยนะคะจีวรนะ สำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคมชัดลึกนะคะสวยงามชัดเจนนะคะเสมาข้างนะยันสีนะคะด้านหลังนะ นี่นะเราจะเห็นว่า นี่ด้านข้างเหรียญนะคะเส้นขอบตัดนะสวยงามชัดเจนนะคะ น้องยุ้ยเอา 2,000 บาทนะคะนี่ ก็ช่องทางการติดต่อนะคะเดี๋ยวหนูขึ้นไว้ในคลิปนะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้ง2ช่องนะคะจากช่องน้องยุ้ยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ